สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบสกายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้ก็พบเจอกันในวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับคุณลูกค้า วันนี้ผมมาพร้อมกับ Toyota Corona Exsior นะครับคุณลูกค้าบอกได้เลยว่าสาย Corona ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Exsior แล้วนะครับคุณลูกค้าไม่ใช่ท้ายโด่งนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ซี เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับคุณลูกค้าและที่สำคัญครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับคุณลูกค้ารถบ้านแท้ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะครับ เอกสารมีให้คุณลูกค้านำไปโอนเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ แล้วก็พรบภาษีไม่ขาดนะครับยิงยาวถึงปีหน้าเลยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผมรถยนต์สวยมากๆ พร้อมใช้มากๆเลยนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วผมจะขออนุญาต นำพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมการรีวิวบรรยากาศรอบคันนะครับ ผมจะเริ่มต้นกันด้วยข้างหน้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้า สวยๆหล่อๆเลยนะครับ บอดี้ตัวถังเดิมๆนะครับ ไม่เคยชนหนักมาก่อนนะครับคุณลูกค้านะฮะ เมื่อวานนี้นะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใครได้ไปนะฮะ เก้าหนึ่ง นะฮะ ถ้าเมื่อวานถ้าผมลงคลิปไปเมื่อวาน แล้วก็ถ้าแบบว่ามีการซื้อขายกันเมื่อวานผมว่าลูกค้าน่าจะโชคดีนะฮะ เก้าหนึ่ง เต็มๆเลยนะฮะ โอ้โห ผมเองก็เสียดายนะครับลูกค้านะฮะ หมายเลขสวยด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้านะครับ ไล่มาชมบรรยากาศ แก้มขวากันก่อนเลยนะฮะ สวยๆเดิมๆบางๆนะครับคุณลูกค้า น่าใช้มากๆเลยนะครับ และก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะ สวยๆเลยครับ คันนี้คุณลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ผมเปลี่ยนถ่ายออกเป็นของคาสตอนนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ ผมเปลี่ยนถ่ายออกไปเป็นยี่ห้อวาโวลีนนะครับ ฟิล์มกรองแสงนะครับคุณลูกค้าใหม่รอบคันเลยนะครับ ตัวรถเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนบานหน้าผมติดให้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระดับมาตรฐานนะครับ ขับกลางวันนะครับ มองไม่เห็นนะฮะ เรียกได้ว่ามืดนอกสว่างในนะครับ อมองจากข้างนอกเข้าไปข้างในก็ไม่เห็นตัวคนนะครับ แต่ถ้ามองจากข้างในออกสู่ภายนอกนี่คือเราเห็นชัดเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ โอเคนะฮะ และก็ความคุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งอย่างนะครับ ยางหลังนะครับ ยางหลังลูกค้าเดิมเนี่ยเจ้าของเดิมนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับสองเส้นนะฮะ โอ้โห สุดยอดนะฮะคุณลูกค้าใหม่เอี่ยมอ้วนๆใหญ่ๆ ดอกหนาๆ ดอกลึกๆแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะครับ คุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะครับคุณลูกค้านานๆ Toyota Exsior สภาพดีๆจะมานะครับคุณลูกค้าสายโคโรนาไม่ควรพลาดเลยนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับ ที่ใช้งานได้จริงนะครับ ที่สามารถเดินทางไกลได้นะครับ คันนี้นะครับผม หรือว่า ทุกๆคันนะครับที่ผมนำมาขายนะครับ วิ่งใช้งานทางไกลได้ทุกทุกคันนะครับคุณลูกค้านะฮะวิ่งเรียกได้ว่าขึ้นเหนือล่องใต้ได้แบบสบายๆนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถทุกคันผมเก็บงานให้ทุกคันนะครับ อย่างคันนี้ก็มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ ฟิล์มกรองแสงนะฮะ แล้วก็ช่วงล่างนะฮะ ช่วงล่างเพลาขับนะฮะ ผมก็มีการจัดเปลี่ยนถ่ายออกไปนะครับ แล้วก็ ลูกหมากนะฮะ ลูกหมาก หัวเพลานะครับสองฝั่งเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือแบบว่าช่วงล่างนี่คือนิ่มมากนะฮะนิ่มๆเงียบๆนะครับจากเดิมเนี่ยแบบว่ามามันจะมีเสียงรบกวนนะครับคุณลูกค้าดังกอกๆแกกๆนะฮะผมก็มีการ จัดการเปลี่ยนให้คุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าเอาไปก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะครับผมนะฮะคันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเจ้าของเดิมดูอยู่นะฮะน่าจะนึกเสียดายขึ้นมาทันทีเลยนะฮะคุณลูกค้าเพราะว่าสภาพก่อนนำเข้ามานี่ก็คือคนละเรื่องเลยนะฮะคุณลูกค้านะฮะ แล้วก็สภาพตอนนี้นะครับคนละเรื่องเลยนะครับทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงช่วงล่างนะฮะผมมีการดูแลให้นะครับ ท่านใดที่ได้เป็นเจ้าของท่านต่อไปนะครับคุ้มแน่นอนนะฮะคุณลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคุณลูกค้าซื้อไปเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับไม่ต้องนำไปซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนแล้วนะครับผมโอเคครับคุณลูกค้านี่คือบรรยากาศของตัวรถภายนอกนะครับ สีสันนะฮะผมให้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีเดิมบางจากโรงงานนะครับตัวรถบอดี้นะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักมาก่อนนะครับ นะฮะโอเคส่วนเรื่องเอ่อกันชนหน้ากันชนหลังนะครับริ้วรอยนะฮะเจ้าของเดิมก็มีการเก็บริ้วรอยมาให้นะครับเฉพาะกันชนหน้ากับกันชนหลังนะครับส่วนบอดี้ตัวถังนี่ก็คือสีเดิมๆโรงงานเลยนะครับมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับโดยรวมไม่น่าเกลียดนะครับขับขี่บนท้องถนนไม่อายใครอย่างแน่นอน อ่ะต่อกันด้วยแผงประตูหน้าฝั่งซ้ายครับนี่เลยครับคุณลูกค้า กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบเลยนะฮะแล้วก็ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับผม คอนโซลนะครับฉ่ำๆแบบนี้นะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่คือฝีมือผมเองนะครับรถของผมเนี่ยผมล้างอัดฉีดเองทุกคันนะครับคุณลูกค้าล้างแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะคุณลูกค้านะฮะโดยเฉพาะภายในเนี่ยถ้าลูกค้าท่านใดที่เคยซื้อรถจากโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองไปจะทราบดีนะครับว่ารถเวลาที่รีวิวกับเวลาที่ไปส่งเนี่ยคือแบบไหนแบบนั้นนะครับผมยกเว้นภายนอกนะภายนอกบางที อ่าบางทีขับช่วงฝนนะครับขับช่วงฝนมันก็จะเปื้อนบ้างนะครับแต่ภายในนี่คือ ยังไงก็อย่างนั้นเลยนะฮะคุณลูกค้านะครับผมโอเค นี่คือประตูหน้าฝั่งซ้ายครับมาดูประตูหลังครับ ประตูหลังฝั่งซ้ายครับคุณลูกค้านี่เลยครับสวยๆนะครับไม่มีชำรุดนะครับ ไม่มีชำรุดเลยนะครับคุณลูกค้าภายในกว้างขวางนะครับ กว้างมากๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรุ่นนี้นะครับคนใช้เยอะนะฮะ คนใช้เยอะและปัญหาจุกจิกไม่มีนะฮะคุณลูกค้า นะฮะแล้วราคาไม่ตายนะคุณลูกค้านะราคาเนี่ย เรียกได้ว่ามีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะคุณลูกค้าก็ดูเอานะครับ อยู่ในพื้นที่ของคุณลูกค้านะฮะอาจจะอาจจะเห็นถูกกว่าผมนะฮะ อาจจะมีตั้งแต่ หมื่นห้าพัน นะฮะ ไล่ขึ้นมาเลยนะครับผมแต่ เอ่อเท่าที่ผมเห็นมาก็มันจะสิ้นสุดอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่นนะฮะรุ่นนี้นะฮะ สุดๆเลยนะครับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับยกเว้นแต่ว่า เนี้ยบจริงนะฮะเนี้ยบจริงก็ก็เห็นก็มีบ้างนะครับก็มีประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นก็ยังมีอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ไม่ข้ามแสนนะฮะคุณลูกค้าไม่ข้ามแสนนะครับ นะฮะ รถแต่ละคันนะครับรถแต่ละรุ่นเนี่ยคุณลูกค้าเวลาซื้อรถมือสองราคาหลักหมื่นนะครับคุณลูกค้าอย่าไปดูปีนะฮะอย่าไปดูปีว่า เออรุ่นนี้นะฮะเห็นที่นั่นที่นี่ขายเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่นะฮะคุณลูกค้ากำลังคิดผิดนะครับคุณลูกค้าต้องเอารุ่นนี้นะฮะเอามาเปรียบเทียบกันนะฮะเอามาเปรียบเทียบตรงสภาพนะครับว่าสภาพเป็นอย่างไรนะครับผมนะฮะอย่าไปตีรวมนะ นะฮะอย่าไปตีรวมเฮ้ยรุ่นนี้เห็นเขาขายแค่ สองหมื่น เองนะฮะทำไมโบ้ขายแพงจังนะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะฮะเพราะผมผมเองก็เคยโดนนะฮะเคยเคยโดนลูกค้าพูดมานะฮะผมก็บอกไปนะครับว่าการซื้อรถมือสองเนี่ยสมมติว่าคุณลูกค้าซื้อซื้อ Exsior นะฮะหนึ่งคันนะฮะซื้อ Exsior หนึ่งคัน เอ่อที่อื่นเนี่ยราคาถูกกว่าผมแต่ของผมทำไมแพงกว่านะครับผมก็เลยบอกว่า งั้นเอาสภาพมาวัดกันไหมนะฮะเอาสภาพมาวัดกันไหมว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะฮะ ผมก็แนะนำไปประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเค อ่าดูภายในกันต่อครับ ภายในฝั่งคนขับครับคุณลูกค้านะฮะโอ้โหสวยเงาเงาฉ่ำๆนะฮะ ผมดูดฝุ่นลงแว็กให้อย่างดีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดท้ายแล้วก็เปิดหัวครับ น้ำมันเครื่องนะคุณลูกค้านะผมเปลี่ยนถ่ายจริงนะฮะมีเลขไมล์มีใบบันทึกตารางนะครับชัดเจนนะครับว่าเปลี่ยนถ่ายเมื่อไหร่และอีกเมื่อไหร่ที่สมควรต้องเปลี่ยนนะครับผมน้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเกียร์ใหม่นะครับน้ำมันเครื่องคลาสตันนะครับน้ำมันเกียร์วาโวลีนนะครับผมฟิล์มกรองแสงใหม่รอบคันนะครับผมหัวเพลาขับนะครับเปลี่ยนให้อ่า ซ้ายขวาเลยนะครับผมนะแล้วก็ลูกหมากนะครับผมนะตอนนี้คือช่วงล่างดีมากนะครับคุณลูกค้าไม่มีเสียงดังกอกแกกเลยนะครับ จาก เริ่มต้นที่มานะฮะและก็ตอนนี้คนละเรื่องเลยนะฮะคุณลูกค้า โอเค มาชม ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังครับนี่ครับคุณลูกค้า ฝาท้ายสวยๆนะครับ ดูครับหัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับสีเดิมโรงงานนะฮะคุณลูกค้า ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ฮะ สวยๆเลยครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางนะครับ คนยังเข้ามานอนขดได้เลยนะฮะคุณลูกค้า ยางไหลมีให้ครบเลยนะครับผมนะฮะโอเค นะมียางไหลให้ด้วยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีสปอยเลอร์รับกับกันชนหลังนะครับผมสวยงามลงตัวนะฮะคุณลูกค้า นี่เลยครับ ท่านใดได้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับ Toyota Corona Exsior คันนี้นะครับ ราคาเนี่ย ยังสามารถที่จะนำไปเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยซ้ำไปนะครับคุณลูกค้านะฮะ ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ หลักหมื่นเท่านั้นเองแต่ว่าเดี๋ยวราคาสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่คุณลูกค้า ใจเย็นนิดนึงนะครับผมจะแจ้งให้ทราบตอนท้ายคลิป ตอนนี้ผมอยากให้คุณลูกค้าได้ดูนะฮะ ได้ดูเรื่องราวของ สีสันนะครับภายนอกภายในนะครับดูกันให้ครบดูกันให้จบนะครับ ผมเองก็จะพยายามชัดเจนให้ได้มากที่สุดนะครับคุณลูกค้านะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับจากศูนย์จากโรงงานนะครับเลเวลเดิมยังอยู่ครบเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบมอกอยู่ครบครับ เครื่องยนต์ สี่ เอ สิบหก วาล์ว อี เอฟ ไอ นะครับคุณลูกค้า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เกียร์ออโต้ สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับผมนะครับคานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับคุณลูกค้าคานหน้าเดิมแท้แน่นอนหม้อน้ำใหม่นะครับผมแบตเตอรี่ เอฟ บี แบตเตอรี่นะครับสตาร์ททีเดียวติดไม่มีงอแงนะฮะคุณลูกค้านะฮะโอเค นี่คือชิ้นส่วนภายในเครื่องนะครับลำดับต่อไปผมจะไปสตาร์ทเครื่องนะครับให้คุณลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับไปกันเลยครับ แล้วก็กุญแจนะฮะคุณลูกค้า กุญแจมีให้เยอะแยะเลยนะฮะมือเดียวป้ายแดงนะคุณลูกค้านะ รถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดียวนะฮะ ได้ไปคุ้มๆนะฮะ ได้ไปคุ้มๆกันเลยนะครับใช้อีกสิบปีก็ไม่พังนะครับคุณลูกค้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณลูกค้าด้วยนะนะฮะโอเค เครื่องยนต์ตอนนี้ผมสตาร์ทติดแล้วนะฮะเครื่องยนต์ทำงานไปแล้วนะครับแล้วก็ เครื่องเสียงใช้งานได้ด้วยนะฮะคุณลูกค้านะฮะ เครื่องเสียงเดิมนะฮะ
นิว
นี่ฮะ
เรดมอสนิวนำเข้าจากต่างประ
เครื่องเสียงเดิมๆจากศูนย์เลยนะฮะคุณลูกค้านี่คือรถสภาพเดิมๆนะครับ เครื่องเสียงนี่ของของเดิมจากศูนย์นะฮะของโตโยต้านะฮะ นู่นเลยฮะตั้งแต่สมัยมอนเทปนะฮะคุณลูกค้าดูเอาครับ ดูเอาว่ารถคันนี้เดิมขนาดไหนนะฮะคุณลูกค้า โอเคมาฟังเสียงเครื่องครับ เสียงเครื่องเดินเรียบๆนะครับ เงียบๆนะฮะคุณลูกค้า และผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นด้วยนะครับว่าจะมีไอมีควันพ่นขึ้นมาหรือเปล่านะครับ นี่เลยครับคุณลูกค้าอ่าดูกันใกล้ๆนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับน้ำมันเครื่องใสปิ๊งนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนถ่ายมาใหม่นะครับเมื่อวานนี้นะครับน้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเกียร์ใหม่นะครับโอ้โหมันสุดยอดนะฮะคุณลูกค้าใครได้ไปนะครับคุ้มค่าเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเลยเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับคุณลูกค้านี่คือบรรยากาศของเจ้า Toyota Corona Exsior นะครับมือเดียวป้ายแดงนะฮะคุณลูกค้าเครื่องยนต์ สี่ เอ สิบหก วาล์ว อี เอฟ ไอ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power เบาสบายนะครับผมนะฮะตัวนี้ได้ Airbag ด้วยนะฮะ Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ระบบเบรกเนี่ยเสริมเข้ามาเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับหยุดหยุดรถได้ดังใจด้วยระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมจะไม่ทำให้รถหมุนเวลาที่เราเบรกกระทันหันนะครับโอเคครับคุณลูกค้าครับคันนี้นะฮะถ้าสนใจลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะมาชมตัวจริงนะครับก็สามารถมาได้ที่อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับหรือว่าเมืองโคราชนั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะครับถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับคุณลูกค้าผมสามารถไปเก็บเงินปลายทางให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะครับรอจ่ายเงินตอนรับรถก็ได้นะครับคุณลูกค้าโอเคครับเบอร์โทรเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามานะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับคุณลูกค้าครับคันนี้ราคาสุดคุ้มแน่นอนนะครับเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนได้เลยนะครับพรบภาษีไม่ขาดรถพร้อมใช้งานย้ำว่ารถพร้อมใช้งานเอาไปเลยนะครับกับราคาแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทโทรก่อนได้ก่อนแน่นอนครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า วันนี้ผมโบพร้อมกับ Toyota Corona Exsior มือเดียวป้ายแดงนะครับหมายเลขทะเบียนสวยๆด้วยนะครับต้องขออนุญาต ลาไปก่อนจบคลิปเพียงเท่านี้เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ